150เป็นคำตอบที่กูก็ไม่รู้อะ
เอา
แพงไปนะสู้ไม่ไหวว่าอะไรเงี้ยลองต่อรองราคานิดนึงเขาเปิดมาให้เปิดมา500พี่50ไหวไหมใส่เครื่องดื่มมาใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ถ้าวันหนึ่งกินหมดนี่คือหนักเลยนะนี่ครับ ผมว่าโหลไม่เท่าไหร่แต่ของข้างในเนี่ยอย่างจ๊าบ สวัสดีครับและนี่คือเพลินดีรีวิว ก่อนอื่นผมถามคำถามก่อนเพื่อนๆครับมีใครชอบเดินตลาดวินเทจที่เป็นอาจจะเป็นตลาดนัดมือสองหรือว่าถ้าในกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะเป็นตลาดรถไฟตลาดคลองถมตลาดนกฮูกตลาดบาบาบลาที่จะมีของมือสองขายเคยเห็นโหลคล้ายๆแบบนี้หรือเปล่านี่โหลแปลกๆหน้าตาแปลกๆแบบนี้เลยคล้ายๆแบบนี้เพื่อนๆครับหลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆนะเดินไปเจอพวกโหลหน้าตาแปลกๆประมาณนี้ตามตลาดวินเทจอย่ามองข้ามเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอมาอยู่ในบ้านของเราแล้วก็มา match กับ prop ต่างๆหรือว่า accessory ต่างๆที่มันจะเพิ่ม feeling ให้บ้านของคุณนั้นมีความคลาสสิกเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นก่อนนะครับมาดูก่อนว่าผมได้โหลมาเนี่ยนะครับแล้วผมเอามาทำอะไรยังไงบ้างน่าจะเห็นแล้วเนาะแต่ว่าก่อนอื่นนะโหลที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นโหลเปล่าๆแบบนี้นี่ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้อันนี้เว้ยฟิลมันจะเป็นแบบว่าโหลไวน์นี่คือโหลไวน์นะแต่ว่าประทานโทษนะใส่เครื่องดื่มมาใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ถ้าวันหนึ่งกินหมดนี่คือหนักเลยนะ
น่าจะแอบ
แอกเลยคือถ้าวันหนึ่งกินหมดนี้แอกเลยนะครับแต่อย่างนี้คือโหลพวกนี้ในตลาดวินเทจทั่วไปนะยังพอหาได้อยู่ซึ่งพอได้มาแล้วครับก็เนี่ยเนาะมันก็จะมาแบบเขาก็จะล้างมาเรียบร้อยนะครับคือบางโหลอ่ะบางขวดอย่างงี้นะเรียกขวดได้ไหมมันจะเขินไปหน่อยไหมวะเรียกไหไปไห <laughs> โหลแล้วกันคือบางโหลเนี่ยเขาก็จะมีแบบเห็นไหมอันนี้ก็จะมีสลากเดิมคือถ้ายิ่งมีสลากเดิมอยู่นะมันยิ่งคลาสสิกแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าสมมติไปเจอแล้วอ่ะมันไม่มีสลากแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาเน้นเรื่อง prop ข้างในดีกว่าคืออย่างนี้นะฟิลลองทายดิคลาสสิกของเก่าวินเทจใบเท่าไหร่
แต่500เลย
มึงให้500ใช่ไหม แพงไปครับ
แพงเหรอวิ
แพงไปให้ทายใหม่อีกทีหนึ่ง
150
150เป็นคำตอบที่กูก็ไม่รู้อะ
เอา
<laughs> คืองี้ที่บอกว่าไม่รู้คืองี้บางที่อะฮะคือไปเจอเอาตรงนะบางที่ผมเจอโหลแบบนี้80 บาท100เดียวก็มีคือที่บอกว่าไม่รู้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอที่ไหนแล้วเราไปเจอเนี่ยในสภาพเป็นแบบไหนด้วยคือบางที่อะแพงไงคือถ้าเจออะพอเก็บมาได้ก็เก็บถ้าแบบแพงไปนะสู้ไม่ไหวว่าอะไรเงี้ยลองต่อรองราคานิดนึงเขาเปิดมาให้เปิดมา500พี่50ไหวไหม <laughs> ป้าเข้าไปเข้าตาเรียบร้อยเลยอ่ะคืออันนี้นะผมคุ้นๆนะว่าใบนี้ผมซื้อมาประมาณ100กว่าบาทนะครับส่วนใบอื่นราคาใกล้เคียงกันที่เป็นทรงนี้นะแต่ว่ามันก็มีทรงอื่นด้วยอย่างเช่นทรงแบบนี้เนี่ยทรงแบบนี้มันก็เอามาใช้ได้นะส่วนอันนี้เป็นโหลชัดเจนฝานี่คือชัดเลยว่าเป็นโหลโอนตินดูดิประทานโทษกินหมดนี่มันจะแข็งก่อนไหมโอนตินเนี่ยทีนี้หลังจากเราได้โหลมาแล้วครับผมว่าโหลเนี่ยมันเป็นดีไซน์ถ้ามันสวยๆหน่อยนะครับมันจะครึ่งๆนะครับโหลเนี่ยก็ช่วยได้ครึ่งหนึ่งปัจจุบันนี้มันก็จะมีแบบพวกโหลพวกขวดโดยเฉพาะขวดแอลกอฮอล์ที่เป็นยุควินเทจเนี่ยมันสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ว่า ข้อเสียคือปากขวดอ่ะมันจะเล็กแล้วมันจะเอาอย่างอะไรที่เราอยากจะใส่เข้าไปเนี่ยมันจะใส่ได้น้อยอย่างนี้ผมก็ใส่ไข่เข้าไปเพราะว่ามันใส่พอได้ใช่ไหมอันนี้จะเห็นว่าสลากเขาไม่มีมาแล้วแต่แน่นอนพอสลากไม่มีแล้วเนี่ยผมก็อัดแน่นจัดเต็มเลยคือผมก็ใส่ไข่นี่นะเป็นไข่แบบนี่ก็คือใส่ไปตรงๆนี้แหละเนี่ยนะครับนี่ครับนี่ก็คือมันก็เป็นไข่ที่เอาโหลไข่อะที่เราไปหยอดเหรียญอะแค่นี้เองเพื่อนๆมันคือเพิ่มความคลาสสิกให้ในบ้านเลยพอไปตั้งวางตรงไหนมันก็คลาสสิกมากนะโหลอย่างเงี้ยดูดิฮะด้วยสนนราคานะคือโหลเนี่ยประมาณสัก100 กว่าบาทแล้วไข่ปัจจุบันนี้ก็มีขายตามตลาดทั่วไปแล้วเหมือนกันซึ่งตลาดที่เป็นตลาดอย่างสมมติว่าสำเพ็งหรือแม้กระทั่งนะเข้าไปซื้อในพวก Shopee Lazada มีเหมือนกันเว้ยแบบเนี้ยเนี่ยโหลนี่นะสนนราคาแล้วอะไม่เกิน300ไม่เกิน350 บาทผมตีเต็มที่เลยเนี่ยดูดิ300 กว่าบาทได้ขนาดเนี้ยอันต่อมาคืออันเนี้ยโหลสำหรับผมนะผมว่าโหลไม่เท่าไหร่แต่ของข้างในเนี่ยอย่างจ๊าบผมบอกกันนะสิ่งนี้นะครับมีการพูดคุยแล้วสอบถามแฟนๆมาก่อนหน้านี้แล้วว่าใช่ไม่ใช่พี่ๆลองดูใกล้ๆนี่ มันเป็นคูปองเว้ยอันนี้เป็นคูปองที่ แผ่นอะคริลิกแล้วเขาจะตัดกลมและสีของแผ่นอะคริลิกเนี่ยมันก็จะเป็นเหรียญราคาที่ต่างกันซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นคูปองของแดนเนรมิตเว้ยนี่คือเป็นโลโก้แดนเนรมิตเลยนะคือผมสอบถามมาแล้วพี่ๆเพื่อนๆลงความเห็นกันมาแล้วนะครับว่าอันนี้คือคูปองที่เขามีการเอาไปใช้จริงๆแหละในแดนเนรมิตแต่เอาตรงๆนะผมก็จำไม่ได้ว่าใช่จริงหรือเปล่าใครพอจะจำได้แล้วเคยไปใช้คูปองอันนี้เลยนะพิมพ์บอกหน่อยว่าใช่ของจริงหรือเปล่าคือถ้าของจริงนะนี่คือแบบโคตรแรในตำนานเลยนะแต่ว่าอะคือพอได้มาอย่างเงี้ยแล้วก็มาใส่โหลเนี่ยราคาหลักสิบนะเนี่ยพอเอามาใส่ไปดูดิแล้ววางโคตรเฟี้ยวแล้วยิ่งวางนะตรงไหนที่จัดวางแล้วมันมีแบบมีพ็อปมี background อะไรหน่อยนะครับสมมติว่าผมเรียงเทปคัสเซ็ตไว้เรียงอะไรไว้ข้างหลังเนี่ยมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งเป็นไงเพื่อนๆง่ายๆแค่นี้เองนะฮะ ใส่เข้าไป อ่ะมาที่ต่อมานะครับนี่คือโหลโอวัลตินในตำนานผมบอกกันนะคือผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโหลที่แบบว่ามาจากรุ่นไหนในผลิตภัณฑ์ของโอวัลตินเขาใครพอจะทราบบ้างเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแต่อย่างนี้โหลนี้นะครับผมว่าดีไซน์เขาน่ารักดีและที่สำคัญเนี่ยปากขวดเขากว้างมันสามารถใส่อะไรที่เป็นแบบชิ้นใหญ่ๆเข้าไปได้แล้วข้างในนี่ครับพี่ๆครับโหลนี้ไม่แพงเว้ยอันเนี้ยแต่ว่าข้างในเนี่ยมันก็คือเป็นพ็อปเป็นของเล่นนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็น rare item แล้วเหมือนกันนะครับอ่ะเทมาเล็กน้อยแล้วกันนี่คือเหรียญจากโปเกมอนผมก็แบบว่าได้มาจำนวนประมาณหนึ่งเลยนะครับไปเหมามาอันนี้ที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยฟิลลงทายดิไอเหรียญเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยราคาเนี่ยน่าจะประมาณเท่าไหร่
แร่มากเลยเว้ย
rare อยู่
ผมว่าเฉียดหมื่นอ่ะ
เฉียดหมื่นจริงๆแล้วราคาปัจจุบันเนี้ยไปใกล้ตรงนั้นแล้วเพราะว่ามันเริ่มหายากแล้วแต่ตอนที่พี่ได้มาเนี่ยพี่ได้มาหลายหลายปีมากแล้วนะครับซึ่งนะเขาก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าเอามาปล่อยเหมาขายอะไรเงี้ยบางชุดอะที่ได้มาประมาณกำมือประมาณเนี้ยหลักร้อยบางชุดได้มาถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยหลักพันก็มีแต่ว่าอันนี้พี่ดูดิคือพอได้โหลน่ารักน่ารักมาประกอบกับอุปกรณ์หรือ accessory หรือพ็อปที่มันเป็นแบบพ็อปยุค90โดยเฉพาะคนที่ชอบของเล่นนะครับอย่างเนี้ยเป็นเหรียญโปเกมอนแล้วไซส์มันน่ารักดีไงพอใส่ปุ๊บเป็นไงน่ารักปั๊บ เหมือนเราเลยเหมือนเขาเลย ชิ้นนี้นะครับยินดีนำเสนอมากๆ คือด้วยความที่ฟิล์มมันก็มีหลากสี แล้วมันอยู่ในโหลดีไซน์ที่มันน่ารักฟุ้งฟิ้งมันก็ดีไซน์เก๋ไปอีกแบบหนึ่งแล้วพอไปจัดวางอยู่แบบท่ามกลางพ็อปของบ้านเนี่ยนะฮะมันก็เพิ่มความคลาสสิกให้บ้านได้ด้วยทายอีกเหมือนกันนะฮะฟิลครับโหลเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่
2,000เลย
คำตอบนะ ไม่ถึงครับโหลนี้นะราคารวมๆแล้วนะหลักร้อยแต่ต้องประกอบให้เป็นนะที่บอกว่าหลักร้อยแล้วต้องประกอบให้เป็นคืองี้โหลเนี่ยราคา100กว่าบาทจำได้ไหมเมื่อกี้ทีนี้ไอตัวกักฟิล์มเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยเขามีแบ่งขายอยู่บางที่ก็อันละประมาณสัก10 บาทบ้างแต่ว่าถ้าเรามีเพื่อนๆนะที่แบบว่าทำอยู่ร้านฟิล์มอ่ะคือพอดีว่ามีรุ่นน้องไงที่มันแบบว่ามันเปิดร้านฟิล์มอะไรเงี้ยก็เลยแบบโทรไปจองมันไว้แล้วมันก็แบบว่าเอ้ยพี่อะเอาไปแบบว่าอันละประมาณสักบาท2 บาทแล้วกันโอ้โหทีเนี้ยดูดิเนี่ยอันนี้คือน่าจะประมาณสัก 30-40 อันเท่ากับว่า30เต็มที่นะ100กว่าบาทเพราะฉะนั้นโหลเนี้ยสนนราคาแล้วไม่เกิน500ไม่เกิน500แล้วดูดีได้สวยขนาดนี้โคตรเฟี้ยวเป็นไงทีนี้ถ้าโหลนี้นะตอนแรกอะผมงงเหมือนกันเว้ยหัวผมนะผมไปแล้วว่ามันต้องเข้าไปได้นะวะมันต้องเข้าไปได้ด้วยวะเห็นคนเคยเอาเข้าไปได้แล้วนี่อ่ะลองดู1กักอันนี้คือกักฟิล์มนะแล้วเวลาจะใส่เข้าไปเนี่ยดูนะดูไซส์ก่อนนะ1 2 3ติดใส่ไม่ได้ติดแล้วทำไงวะเห็นเขามีกันมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะเขาใส่ไปได้ด้วยอ่ะปรากฏว่าอย่างนี้ลองหามุมแล้วยัดดีๆอ่ะเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยหามุมแล้วยัดดีๆเข้าได้ครับนี่ครับนี่ครับ กระแทกนี่โอ้ยเจ็บเลยอ่ะนะฮะแต่ว่าอย่างนี้คือก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับเนี่ยฮะดูดิแค่นี้เองอ่ะน่ารักน่ารักนะครับพ็อปหลักหมื่นทำด้วยมือเราด้วยราคาหลักร้อยแล้วบ้านเราเนี่ยคลาสสิกด้วยมือของเราเองเนี่ยเฟี้ยวมากนะครับอ่ะเป็นไงเพื่อนๆเห็นไหมแค่แบบว่าเราเนี่ยฮะดีไซน์ของเราเองแล้วอย่าลืมนะครับสำคัญเดินไปไหนมาไหนเนี่ยไปเจอโหลอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยอย่ามองข้ามเพราะว่าพอได้มาแล้วเนี่ยลองเอาพ็อปเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะพ็อปยุค90เนี่ยยัดเข้าไปใส่เข้าไปไปจัดวางที่บ้านเนี่ยมันเพิ่มความคลาสสิกให้บ้านได้อย่างสูงเลยทีเดียวนะครับนอกจากพ็อปน่ารักน่ารักแล้วเพื่อนๆผมบอกเลยนะสิ่งที่ต้องมีมันคือเฟอร์นิเจอร์ที่น่ารักน่ารักแล้วยิ่งช่วยเรื่องของสุขภาพด้วยเนี่ยแนะนำนี่เลยเก้าอี้นี่ตัวข้างหลังผมเก้าอี้จาก Workstation Pop Culture Series Model S สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพแล้วผมบอกเลยนะเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่เก้าอี้สุขภาพอย่างเดียวมันสวยเฟี้ยวด้วยจัดวางตรงไหนโต๊ะไหนเนี่ยนะฮะก็ฟินไปทั้งบ้านฟินไปทั้งออฟฟิศเลยทีเดียวพนักพิงเนี่ยปรับได้ถึง135 องศานอกจากนี้เนี่ยยังมีระบบแรงต้านนะ support หลังได้ตามน้ำหนักได้แบบอัตโนมัติเลยแล้วก็เวลาที่เราเอนไปเนี่ยนะฮะมันจะมีเหมือนคนมาบีบหลังให้นวดหลังให้อันนี้ดีมากๆแล้วก็เบาะที่นั่งเนี่ยสามารถปรับเข้าออกได้รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 150 กิโลกรัม วัสดุนะครับเป็นตาข่ายคุณภาพสูง อันนี้ชอบมากๆเลย แล้วก็ที่รองหลังสามารถปรับตามสรีระได้อัตโนมัติเลยครับ ช่วยทำให้หลังตรงถูกต้องตามหลักสรีระศาสตร์ด้วย อันนี้เฟี้ยวจัดๆเลยเพื่อนๆครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะเพื่อนๆนะที่ผมบอกมาเนี่ยเอาห้องจริงจะต้องอยู่ในเก้าอี้หลักหมื่น ซึ่งจริงๆควรจะต้องอยู่หลักนั้นอยู่แล้ว ตอนนี้ที่ Workstation มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ผมปักตะกร้าไว้ให้ด้วย ราคาหลักพันเฟี้ยวมาก ว้าวมาก ใครสนใจก็เข้าไปปักกันได้นะครับ นอกจากมีพ็อปสวยๆพ็อปน่ารักน่ารักแล้วผมว่าน่าจะต้องมีเก้าอี้สวยๆ แล้วเน้นเรื่องของคุณภาพ เรื่องของสุขภาพด้วยเนี่ย เอามาตั้งอยู่ในบ้าน เอามาตั้งไว้ในออฟฟิศตอบโจทย์มากๆเลย นี่นะฮะอ่ะติดตามให้ดีว่าครั้งหน้าเราจะรีวิวอะไรให้ได้ดูกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมรีวิวอะไรคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย